หลังจากที่ได้ประกาศอัปเดตใหม่ที่จะมาในเวอร์ชั่นใหม่เมื่อปีที่แล้ว มีออกข่าวประกาศความคืบหน้า เลี้ยงฉลอง และอัปเดตทดลองกันหลายอย่าง ปรับปรุงตรงนี้ ปรับปรุงตรงนั้นจนในที่สุด มันก็มาถึง Minecraft Tricky Trials การทดลองแสนวายป่วน อัปเดตจนมาถึงเวอร์ชันที่ 1.21 จนได้ เอาล่ะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อหาอัปเดตแบบเน้นๆเนื้อๆว่ามีอะไรใหม่บ้างและอะไรที่จับย้อมแมวโดยนี่จะเป็นการสรุปของรุ่น Bedrock และผมจะไม่สรุปของ Java เพราะขี้เกียจ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ เริ่ม ขอเริ่มด้วยเมนูออเดิร์ฟอย่างเครื่องแต่งกายใหม่ที่สามารถรับได้เลย กับที่ต้องทำ achievement บางอย่างถึงจะได้รับ และในหน้าสร้างโลกใหม่มี HUD ใหม่ที่ชื่อว่า Show Days Play สิ่งนี้จะโชว์วันที่ผู้เล่นเอาชีวิตรอด และในการอัปเดตก็จะมีการเพิ่มของและไอเทมใหม่ๆ อย่าง Crafter บล็อกระบบ Redstone ใหม่ สูตร craft แสนง่าย แต่การจะเข้าใจนั้นโคตรยาก มันเป็นบล็อกที่สามารถ craft ของเองอัตโนมัติ โดยจะสามารถ craft เป็นไอเทมชนิดต่างๆ ได้ โดยในหน้า interface จะสามารถใส่ไอเทมให้ค้างอยู่ในนั้นได้ โดยไอเทมในหน้า interface นี้มันจะยังคงอยู่ในบล็อก ส่วนวิธี craft ไอเทมออกมาจำเป็นต้องให้พลังงานมัน เช่นการติดปุ่ม เมื่อกดไอเทมก็จะ drop ออกมาจากด้านหน้าของบล็อก หน้า interface ช่อง craft 9ช่อง สามารถกดปิดช่องใดช่องหนึ่งเพื่อที่จะสามารถ craft เป็นของอย่างอื่นได้ และหน้า interface นี้ผู้เล่นคนอื่นก็สามารถเห็นได้เช่นกัน เอาไอ้ฮิวิธีใช้คู่กับระบบ redstone หากข้างในหน้า interface มีไอเทมอยู่ หรือผู้เล่นทำการล็อกช่องหนึ่งไว้ มันจะสามารถส่งพลังงานได้ โดยจะต้องใช้คู่กับ Redstone Comparator เพื่อรับพลังงาน แล้วใช้ Repeater ในการเพิ่มความแรง เพื่อที่จะสามารถส่งพลังงานไปให้กับตัวอื่นได้ โดยในที่นี้ก็จะทำเพื่อ craft อัตโนมัติ สามารถใช้ท่อ hopper ในการเติมไอเทม หรือใช้รับไอเทม หรือจะใช้ Droppers ในการเติมไอเทมได้ Crafter นั้นจะใส่ไอเทมในช่อง craft เรียงจากซ้ายไปขวา บนสุดลงล่างสุด และทองแดงถูก buff ความสามารถให้ craft เป็นบล็อกชนิดอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นประตู trapdoor มีแบบตะแกรงด้วย โดยสามารถ craft ได้จากโต๊ะ craft และ stone cutter ยังเพิ่มบล็อกแสงใหม่ที่ทำจากทองแดง โดยมันจะมีชื่อว่า Copper Bull ปลดไฟทิ้งได้ด้วย โดยบล็อกเหล่านี้ก็สามารถเกิดออกซิไดได้ เพราะงั้นอย่าลืมแว็กซ์ล่ะ แม้แต่หินทัฟเองก็ถูก buff ให้สามารถทำเป็นบล็อกประเภทอื่นได้ โคตรจ้าบ เพิ่มแผนที่ใหม่ Trial Explorer Map เป็นแผนที่ที่ใช้ในการตามหา dungeon ใหม่ สามารถแลกกับชาวบ้านนักทำแผนที่ โดยแผนที่นี้ก็จะพาผู้เล่นไปพบกับ Trial Chambers โดยผมจะขอเรียกมันว่าศูนย์วิจัย สิ่งปลูกสร้างใหม่นี้เหมือนกับ dungeon ที่ให้ผู้เล่นนั้นสามารถมาท้าทายก่อนตายยังหมา โดยที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาจากทองแดงและหินทัฟ ซึ่งจะพบได้ข้างใต้หินระดับ deepslate ลงไป ศูนย์วิจัยแห่งอื่นก็จะมีห้องและขนาดที่แตกต่างกัน โดยลักษณะโครงสร้างมันจะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่ให้ผู้เล่นนั้นสามารถออกสำรวจ มีห้องที่หลากหลายรูปแบบไม่ซ้ำกัน มีหีบและเครื่องปั้นดินเผาให้สามารถลักขโมย บางจุดก็มีเส้นทางลับ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีtrapdoor ให้ผู้เล่นคลานไปได้ และยังมีห้องลับที่แอบซ่อนขุมทรัพย์ หรือห้องที่ถูกปิดกั้น โดยจะสังเกตได้ง่ายเพราะไอ้พวกทางลับนี้มันจะใช้บล็อกตะแกรงให้ผู้เล่นนั้นสามารถเห็นกันได้ และมีทางลงไปสู่ที่อื่น มีห้องที่ผู้เล่นนั้นสามารถหลบภัยได้ หรือห้องที่มีเตียงนอนให้สามารถพักผ่อนหย่อนใจ และมีพื้นที่ที่เป็นลานประลอง ซึ่งจะสามารถพบ Trial Spawner และในห้องหรือส่วนอื่นก็สามารถพบ Vault และ Ominous Vault โดยพวกนี้ให้ใช้ Trial Key และ Ominous Trial Key ใส่ที่บล็อกพวกมันเพื่อรับไอเทมต่างๆ แต่การจะทำได้นั้นผู้เล่นจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบ แน่นอน บททดสอบนั่นก็คือการต่อสู้กับม็อบที่ออกมาจาก Trial Spawner หากสังเกตฐานที่ตั้ง Spawner มันจะบอกว่า Spawner นี้จะเสกม็อบอะไร และประเภทอะไรที่ผู้เล่นต้องเจอ ประเภทระยะประชิด Mossy Cobblestone จะเสกซอมบี้ Chiseled Sandstone เสก Husk Cobweb เสกแมงมุม ประเภทระยะประชิดจากตัวเล็ก Stone Bridge เสก Silverfish Mossy Cobblestone และ Cobblestone เสก Baby Zombie Moss Block เสก Slime Cobweb กับ Podzol เสกแมงมุมถ้ำ ประเภทระยะไกล Packed Ice เสก Stray Bone Block เสก Skeleton Bone Block และ Podzol เสกบล็อก และมอนสเตอร์ประจำสถานที่ Blaze โดยบล็อกข้างใต้จะเป็น Chiseled Tuff และใน Trial Chamber ก็จะสุ่มม็อบพวกนี้ต่างกัน ยกเว้น Blaze ที่สามารถพบได้ทุก Trial Chamber Trial Spawner Spawner แบบใหม่ประจำศูนย์วิจัย ตัวบล็อกมีความทนทานสูง และทนต่อแรงระเบิด มันจะทำหน้าที่เหมือนกับ Spawner แต่จะเป็นการสร้างความท้าทายขึ้นมา เมื่อเข้าใกล้มันจะขึ้นเอฟเฟกต์สีส้ม แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการต่อสู้ ซึ่งความยากและของรางวัลก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่น โดยมันจะเสกม็อบออกมาตามระดับความท้าทายที่ผู้เล่นได้ทำไว้ และแสงไฟก็ไม่มีผลต่อการเกิด เมื่อพิชิตได้ตัวบล็อกจะ drop ของรางวัลออกมา และเมื่อได้รับตัวบล็อกจะเข้าสู่cooldown เป็นเวลา 30 นาที เพื่อเริ่มครั้งต่อไป โดยของรางวัลที่มีค่าที่สุดก็คงเป็น Trial Key ของรางวัลจาก Trial Spawner และสามารถหาได้จากเครื่องปั้นดินเผา โดยกุญแจนี้จะ drop ตามจำนวนผู้เล่น ซึ่งมันมีไว้ใช้กับ Vault เมื่อนำกุญแจมาปลดล็อกก็จะได้ของรางวัลต่างๆ โดยผู้เล่นแต่ละคนจะสามารถเปิดได้แค่ครั้งเดียว เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนจะได้รับกันหมด ซึ่งมันจะสุ่มไอเทมออกมาประมาณ 3-4 อย่าง ไอเทมที่น่าจัดมากๆก็จะมีเกราะ diamond Diamond Smithing Template ใหม่ Wind Charge ลายแบนเนอร์ใหม่ แผ่นเพลงใหม่ และ Ominous Bottle เมื่อดื่มสิ่งนี้ก็จะได้รับเอฟเฟกต์ Bad Omen และเมื่อเข้าใกล้ Trial Spawner ก็จะเป็นการสร้างลางร้าย ติ ก่อนเข้าเนื้อหานี้มาดูอะไรกันก่อนดีกว่า เหตุการณ์ลางร้าย ในตอนนี้สถานะ Bad Omen ได้ถูกปรับใหม่ให้มีความกว้างขวางมากขึ้น หรือมีประเภทที่แยกย่อยออกจากกัน ดูมีความแปลกใหม่ โดยสถานะ Bad Omen นี้จะถูกบรรจุใน Ominous Bottle ขวดอับโชคเมื่อดื่มแล้วก็จะติดสถานะ Bad Omen 1 ชั่วโมง 40 นาที โดยขวดนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ระดับ สิ่งนี้สามารถหาได้จากของรางวัล หรือ drop จากหัวหน้าโจร โดยเมื่อดื่มมันก็จะเกิดสถานะ Bad Omen ในตอนนี้สถานะนี้จะไม่ได้จากการฆ่าหัวหน้าโจรอีกต่อไป แถม Bad Omen ก็สามารถเปลี่ยนสถานะเป็นแบบอื่นได้ มันจะเปลี่ยนไปตามที่ผู้เล่นไป หากดื่มแล้วเข้าใกล้หมู่บ้าน สถานะจะกลายเป็น Raid Omen จะเกิดขึ้นเมื่อเข้าใกล้กับชาวบ้าน โดยมันจะอยู่ 30 วิ และเมื่อเวลาหมดลงก็จะเป็นการเปิดสงคราม แล้วถ้าไปที่อื่นแทนล่ะ หากมาที่ศูนย์วิจัย มันจะเกิด Trial Omen มันจะเกิดขึ้นเมื่อเข้าใกล้กับ Trial Spawner มันก็จะเป็นการเปิดสงครามกับเหล่าผู้ท้าชิง ซึ่งตัว Trial Spawner ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็น Ominous Trial Spawner Face ที่โหดหินระดับชีพหาย ซึ่งมันจะเกิดขึ้นเมื่อดื่มขวดอับโชคแล้วเดินเข้ามาหามัน เมื่อมันทำงาน มอนสเตอร์ที่เกิดออกมาก่อนหน้านี้ก็จะหายไป และจะมีประกายไฟสีฟ้าออกมาแทนสีส้ม Stop แป๊บนะ ขอแนะนำให้สู้กับ Trial Spawner แบบปกติให้จบก่อน แล้วค่อยกระโดดเพื่อเริ่มเปิดสงครามในครั้งถัดไป มันจะได้แบบต่อเนื่อง โอเคนะ ต่อเลย ม็อบที่โผล่ออกมามันจะเป็นเด็กช่าง เต็มไปด้วยอุปกรณ์และเสื้อเกราะมากมายทำให้การเอาชนะนั้นยากขึ้น และเมื่อสังหารมัน มันก็จะไม่ drop เกราะหรืออุปกรณ์ที่ใช้ ในทางกลับกัน หากโดนมันตกแทน มันสามารถขโมยอุปกรณ์ของเราไปใช้ได้ และเมื่อสังหารมันก็จะไม่ drop ของของเราคืน ในระหว่างการต่อสู้ตัวบล็อกจะมีการส่งเสียง โดยมันจะเสก potion ระเหยขึ้นมาบนฟ้า แล้วตกลงมาแตกกระจายโดนผู้เล่นและม็อบ บางครั้งมันอาจจะเสกอย่างอื่นมาแทนอย่างลูกศรอาบยา หรือ Wind Charge และลูกไฟ และลางร้ายนี้จะยังคงอยู่จนกว่าผู้เล่นจะพิชิตได้ และ cooldown ของสถานะนี้หมดลง เมื่อพิชิตสำเร็จตัวบล็อกก็จะเข้าสู่ cooldown พร้อมสุ่มไอเทมของรางวัลออกมา และแน่นอน สิ่งที่มีค่าที่สุดนั่นก็คือ Ominous Trial Key ของรางวัลจาก Ominous Trial Spawner โดยมันจะมีโอกาส drop อยู่ 30%ซึ่งมันมีไว้ใช้กับ Ominous Vault อีกรูปแบบของ Vault ต่างกันก็แค่อันนี้จะมีแสงไฟสีฟ้า และมีกะโหลกดำ3หัว ตาแดง โดยมันจะสุ่มไอเทมออกมาเช่นกัน สิ่งที่ดีที่สุดก็จะเป็นบล็อก diamond เทมเพลตใหม่อันที่ 2 ลายแบนเนอร์ใหม่อันที่ 2 แผ่นเพลงใหม่อันที่ 2 God Apple ขวดอับโชค และสิ่งที่มีค่าที่สุด Heavy Core ของรางวัลจาก Ominous Vault โอกาส drop มีอยู่แค่ 8.3%และเมื่อ craft ลงกับ Breeze Slot มันก็จะกลายเป็น Mace อาวุธกระบองน้องใหม่ล่าสุด วิธีใช้งานผู้เล่นจะต้องตกจากที่สูงและฟาดใส่เป้าหมายให้โดน โดยความสูงที่ตกลงมาจะส่งผลกับ damage ที่ศัตรูจะได้รับ ยิ่งสูงเท่าไหร่ damage ยิ่งแรง ซึ่งผู้เล่นจะไม่ค่อยได้รับ damage จากการตกเมื่อใช้กระบอง และศัตรูที่อยู่ใกล้ก็จะกระเด็นออกไป และสามารถซ่อมน้องได้โดยใช้ Breeze Slot กับ Anvil และยังไม่ใช่แค่นั้น ยังมี Enchantment ใหม่ให้น้องกระบอง แต่ Enchant เหล่านี้ส่วนใหญ่จะหาได้จาก Enchant Table หรือของรางวัล โดยจะขอเริ่มจาก Bleach Enchant หายากที่ต้องสุ่มหาเรื่อยๆใน Enchant Table มีอยู่ทั้งหมด 4 ระดับ โดยมันจะสามารถลดประสิทธิภาพของเกราะบนเป้าหมาย โดยจะลดลงถึง 15%และถ้าระดับสูงสุดคือตัวแตกทันทีต่อให้ใส่เกราะ Netherite Density มี 5 ระดับ สร้าง damage ต่อบล็อกที่ตกลงมามากขึ้นกว่าเดิม Wind Burst Enchant นี้จะเป็นของรางวัลจาก Ominous Vault มีอยู่ 3 ระดับ โดยเมื่อผู้เล่นใช้จะถูกดีดตัวขึ้นมาด้วยแรงลมเมื่อตีโดนเป้าหมาย พอดูมาถึงตรงนี้กันแล้ว หลายคนคงจะเริ่มสังเกตกันแล้วว่ามันมีสิ่งมีชีวิตใหม่เพิ่มเข้ามากัน งั้นไปทำความรู้จักกับมันกัน โอเค ยังจำ monster ตัวนี้กันได้หรือเปล่า หาก Blaze คือปีศาจธาตุไฟ งั้นนี่ก็คือปีศาจธาตุลม Breeze monster ตัวใหม่ที่พบได้ในศูนย์วิจัย เดี๋ยวมันจะถูกเสกออกมาโดย Trial Spawner ในการต่อสู้ Breeze จะยิงกระสุนลมออกมาโจมตีใส่เป้าหมาย จากนั้นมันก็จะกระโดดไปข้างหลัง แล้วโจมตีซ้ำ แล้วก็กระโดด เป็น pattern ของมัน โดยสิ่งที่ Breeze ยิงออกมานั่นคือ Wind Charge เมื่อโจมตีโดนผู้เล่น มันจะเหมือนกับระเบิดอัดอากาศทำให้ผู้เล่นนั้นลอยขึ้น แต่ damage ที่โดนนั้นมันจะไม่ค่อยแรงมาก แต่ถ้าตกลงสู่พื้นจะได้รับ damage มากขึ้น และในการโจมตีระยะไกลก็ทำอะไรมันไม่ได้ ไม่ว่าจะใช้ธนูหรือ trident ก็ตาม หากผู้เล่นเข้าใกล้มัน มันจะรีบหนีห่างทันที และเมื่อสังหารได้มันจะ drop Blaze Rod ซึ่งสามารถทำยาและ craft อาวุธใหม่ หรือสร้างกระสุนลม เสริมหน่อย แรงระเบิดจาก Wind Charge สามารถเปิดปิดการใช้งานเหล่านี้ได้ ประตูและ trapdoor ที่ไม่ได้ทำจากเหล็ก ประตูรั้ว ปุ่ม ระฆัง และดับไฟเทียนได้ แต่ Wind Charge จะไม่ส่งผลกับประตูเหล็ก และพวกที่ถูกเปิดโดยใช้ระบบ redstone เอาล่ะ มาเสริมอะไรอีกหน่อย Wind Charge คือสิ่งที่ Blaze ยิงใส่ผู้เล่น และสามารถ craft ได้จาก Blaze Rod สามารถปาใส่เป้าหมายได้เหมือนกับสิ่งที่ Blaze ทำใส่เรา มันก็เหมือนกับลูกไฟที่พวกมันชอบใช้กันนั่นแหละ และด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถปัดกลับได้ โครงกระดูกสายพันธุ์ใหม่ Bog มีทั้งหมดอยู่ 8 หัวใจ สามารถพบได้ใน biome หนองน้ำ ป่าโกงกาง หรือที่ศูนย์วิจัย โดยสิ่งที่มันใช้นั่นคือลูกศรอาบยาพิษ และเมื่อสังหารได้มันก็จะ drop ลูกศรพิษเช่นกัน เห็นเห็ดที่อยู่บนหัวมันปะ ใช่ ผู้เล่นสามารถใช้กรรไกรในการตัดมันได้ โดยมันจะ drop เห็ดแดงและเห็ดน้ำตาล เพิ่ม 4 สถานะใหม่ที่ผู้เล่นนั้นสามารถทำ potion กันเองได้ Infestation ทำจากหิน สถานะ Infested เมื่อได้รับจะมีโอกาส 10%ที่จะเกิด Silverfish เมื่อได้รับความเสียหาย Oozing ทำจากบล็อก slime สถานะ Oozing เมื่อได้รับแล้วเกิดตัวแตก มันจะเกิด slime ขนาดกลาง 2 ตัวออกมา Weaving ทำจากหยากไย่สถานะ Weaving เมื่อเป้าหมายได้รับแล้วเกิดตัวแตกก็จะเกิดหยากไย่ในบริเวณโดยรอบ Wind Charging ทำจาก Leech Slot สถานะ Wind Charge เมื่อได้รับเข้าไปแล้วเกิดตัวแตก มันจะเกิดระเบิดอากาศขึ้นเหมือนกับตอนใช้ Wind Charge โดยสิ่งเหล่านี้สามารถทำขวดแบบอื่น รวมถึงการสร้างลูกศรอาบยาเช่นกัน เพิ่ม 3 เศษเครื่องปั้นดินเผาใหม่ที่สามารถพบได้ในเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งจะพบได้ตามจุดต่างๆ ในศูนย์วิจัย เพิ่ม 20 รูปภาพใหม่ ซึ่งรูปเหล่านี้ก็ถูกออกแบบโดย 2 ศิลปิน ซาร่าโบวิงออกแบบ 5 รูปภาพ คริสโตเฟอร์ เซตเตอร์สตัน ออกแบบ 15 รูปภาพ เพิ่ม 2 ลายแบนเนอร์ใหม่ Guster เป็นของรางวัลจาก Vault Flow เป็นของรางวัลจาก Ominous Vault เพิ่ม 2 เทมเพลตใหม่ Vault Armor Team ของรางวัลจาก Vault Flow Armor Team ของรางวัลจาก Ominous Vault และแน่นอน แผ่นเพลงประจำอัปเดตครั้งนี้ มันนั้นไม่ได้มาแค่หนึ่ง แต่ถึง 3 Precipice ประพันธ์โดยแอรอนเชอร์ลอฟ เป็นของรางวัลจาก Vault Creator ประพันธ์โดยลีน่าเลน ของรางวัลจาก Ominous Vault Creator เวอร์ชัน Music Box ประพันธ์โดยเลน่าเลนเช่นเคย แต่สิ่งนี้จะเจอในเครื่องปั้นดินเผาในศูนย์วิจัย และก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้ว โดยหัวข้อสุดท้ายที่ผมจะพูดนั่นก็คือ Achievement ใหม่ โดยครั้งนี้ถูกเพิ่มเข้ามา 4 ความก้าวหน้า Revolting ปลดล็อก Ominous Vault โดยใช้ Ominous Trial Key Who Needs Rockets ใช้ Wind Charge ให้ตัวเองกระเด็นขึ้น 8 บล็อก Crafters Crafting Crafters อยู่ใกล้กับ Crafter ตอนที่มันกำลังคราฟของ Over Overkill ใช้กระบองอาวุธใหม่ฆ่าม็อบ โดยจะต้องตกลงมาจากความสูง 50 บล็อก โคตรยาก และนี่คือทั้งหมดของอัปเดตนี้ หวังว่าผมจะไม่ทำอะไรพลาด หรือทำผิดพลาดในคลิปให้น้อยที่สุด หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เบลอ